กราบสวัสดีครับพี่น้องทุกคนเจอกับสาวบ้านป่าพากินนะคะ วันนี้สาวบ้านป่าพามากิน แกงคั่วหอยขมค่ะพี่น้องขาใส่ใบยี่หร่าค่ะ นี่ค่ะ พี่น้องโอ้โหแบบว่าสุดยอดเลยค่ะ พี่น้องขา นี่ โอ้ยร้อน นี่ค่ะ พี่น้องขา แกงคั่วหอยขมดูสิ สุดยอดค่ะ นี่ค่ะข้าวสวยฮ้อนๆค่ะพี่น้องจ๋ามาเด้อค่ะ มาเด้อค่ะพี่น้องทุกคน นี่ค่ะ ผักก็มี อะไรนะ หอมดอกหอมนะคะ พี่น้องขา ดอกหอมค่ะ แต่งหน่อยเนาะ นี่ค่ะ พี่น้องขา มาจ้า วันนี้ขอนั่งกินตรงนี้เด้อพี่น้อง มาเด้อพี่น้องขา ข้าวสวยร้อนๆเลย นี่ พี่น้องดูสิ ข้าวสวย ยอด ว้าเผ็ดนะ เครื่องแกงใต้ค่ะพี่น้องค่ะเครื่องแกงใต้ค่ะ มาเด้อ มาเด้อพี่น้องค่ะ กินข้าว ดูสิ โอ้ยพี่น้อง แกะแล้วก็ มาเอาเนื้อออก จากกระดองมัน มาค่ะ ไม่มีแตง ตอนแรก ว่า จะแกงทั้งเปลือก ทีนี้ สัญญาไม่อยากจะ คือเด็ด ตัดตูด คือมันหนามากนะครับพี่น้อง นี่ ดูสิ ความฉ่ำความมันของมันนะใส่มะพร้าวกล่องหนึ่งนะพี่น้องค่ะ ใส่มะพร้าวกล่องหนึ่ง เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เลย ว้าย เผ็ดสะใจมากพี่น้องค่ะ ใส่ใบยี่หร่า เพราะว่า เครื่องแกงใต้มันเผ็ดร้อนนะพี่น้องค่ะเผ็ดร้อนมาก อืม ว่ะ ข้าวกิน มะเขือเทศ เลิศ